ถึงแล้วนะคะ ต้องไปเยี่ยมอากงก่อน
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะกรุงเทพแล้วค่ะ ถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะ นี่เด็กตื่นนอนมา นอนกลมๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก พรุ่งนี้ตื่นไปหาอากงกันใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นไปหาอากงกันแต่เช้าค่ะหรือยัง ตื่นได้หรือยัง ไปหาอากงกัน เฮ้ย ตื่นได้หรือยังคะ ตื่นได้ยังคะเนี่ย เสียงแม่ก็เปลี่ยนแล้ว มาเมื่อคืนนะคะ
แล้วก็เลี้ยวเต็มเลย
ดีหรือเปล่า ไม่สบายเหรอ เอ้ยเหรอ ทุกคนดูสภาพ โอเค เดี๋ยวไปหาอากงกันลูก
ขอไปก่อน
เออ เดี๋ยวมันก็หลุดหรอก หาอากงกัน ยังไม่ได้ทำผมเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำผมบนรถนะคะ
คุณคะสวยไหมคะ
สวยค่ะ โอเค แล้วนะคะไปหาอากงกัน ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์
โรงพยาบาลหนูกับอาคมนะคะ
อ๋อเหรอ โอเค
หนูจะให้ไปโรงพยาบาลหนูกับอาคม
โอเค เดินไปข้างๆ เดินข้างๆ นี่นะคะ โรงพยาบาลอากง มาถึงแล้วนะคะ ต้องไปเยี่ยมอากงก่อน ร้องไปสิ เจ็บ เออ เออ มีเด็กมาเฝ้าอากง ซ้อมให้กำลังใจอากงอยู่ เออ โอเค เอ้ย ไปเนอะไปชั้นไหน
ชั้นบีค่ะ
ชั้นบี ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยลูก
เอาแม่หมดก่อนหนู
อาป้าเขาก็กดดูเฉยๆว่ามันกดได้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมน้องอสองมาถึงนะคะ ศูนย์อาหาร อุ้ยขนม ขนม ของกินเยอะมาก ดูอาหารป๊าป๊าบอกอาหารที่นี่อร่อยมาก จังดูนี่ เฮ้ยเป็ดเหลืองพี่ได้เป็ดเหลืองแล้ว หนูเป็ดเหลือง โอ้ดูลูกสิ โอ้ของกินเยอะมาก ดู ทำไมน่ากินจังเลยตำอะไรเนี่ย น่ากินตำแต่เช้าเลยวันเนี้ย หนูมียาคูด้วยนะ เอาปิโป้ยาคูไหม เอาแบบปั่น เอาปิโป้ยาคูไหมน่ากินมาก สั่งปิโป้ยาคูให้เขาก่อน หนูมาสั่งตรงนี้ค่ะ เอาปั่นค่ะ โอเค นั่งโซฟาดิ ที่นั่งเยอะมาก กับข้าวก็เยอะใช่ไหม ตัวจีน้อย มีโซฟาด้วยนู่นไงข้าวมันไก่ไข่เจียว ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มี ว้าวก๋วยเตี๋ยวเนื้อกะเพรากะเพราจานใหญ่ น่ากินนะ ว้าว ราคาดีด้วย ไม่มีอาหารตามสั่ง เฮ้ยน่ากิน ต้มยำ ข้าวมันไก่ด้วย มีไหมมันมี ข้างๆเลยนะ ซี่อร่อยไหม รสชาติเป็นไง มีเด็กอยากกินปีโป้ หวานน้อยปะลูก ฮะ ไม่ใช่คะ ฮะ
อร่อย
อร่อยมาใส่ถ้วยกินเลยเหรอ <laughs> มันเป็นเหมือนไอติมปะลูก
มันเป็นเหมือนไอติม
เหรอไอติมปีโป้เหรอ อ่ะ กินแต่เช้าเลยนะโอ้ของกินเยอะมากทำไมตอนฉันทำงานที่ตึกเอสบีแล้วฉันไม่มากินที่นี่นะของกินเยอะมากเพิ่งรู้นี่เฮ้ยที่ทำงานก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะแล้วก็ไม่ยอมมากินนะใช่ไหม
ไปได้ไหม
เออ ข้าวที่ไหนคะข้าวไข่เจียวนี่นี่เอ้ยดูเด็กกินโอ้แต่มันแข็งแรงอย่างเงี้ยดูทำหน้าดิ โอ้โหข้าวเช้านี่นะคะของป๊าป๊าของแม่ โอ้โหนี่ป๊ามีอะไรมาให้แม่ เลิศเลยป๊าเอาถาดออก ว้าว อร่อยและดี
ตอนนี้โตเลย
ทำไมตาโต
ไม่รู้
เฮ้ยป้าทำไมตาลูกโต ทำไมนะ
ตาหนูโต
ทำไมตาลูกโตอย่างงี้เฮ้ย เธอเป็นเด็กน่ารักแน่เลยเนี่ยดูเป็นตาโตอย่างเงี้ยปากก็ใหญ่ๆเฮ้ย <laughs> อร่อยมากค่ะ กินหมดทุกอย่าง อร่อยมากทุกคนอร่อยจริง
ห้องอาหารโรงพยาบาลไทยนครินทร์
เอออร่อยมาก ถูกและดี
สวรรค์ของคนเยี่ยม
พี่เป็ดหนูกินพี่เป็ดหมดเลยใช่ไหม กินหมดเลยนี่
เอาไหมนะที่เป็ดใหญ่จังเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
ที่เป็ดใหญ่จังเลย
ทำไมพี่เป็ดมีช้อนใหญ่จัง เหรอ อืม โอเค โอเค แอปเปิลนะคะมันเป็นยังไงลูกแม่ดูหน่อย มันเป็นตู้ผลไม้นะนี่ กดสั่งแล้วก็สแกน กดสั่งแล้วก็สแกนนี่นี่ได้กินมาแล้วแม่ไม่ได้ถ่ายตอนตอนที่กดสั่งนะ เพราะว่าแม่อยู่กันที่สองคนแล้วก็สแกนจ่ายให้เขาเอง โอเค องกันนะคะ ก็กินข้าวอิ่มแล้วมีเด็กได้ผลไม้ด้วยทำไมได้ผลไม้คนเดียว รสชาติเป็นยังไงลูก มันดีเลยเหรอเอ้ยมันดีเลยเหรอมันดีกู๊ดกู๊ดเลยเหรอเฮ้ย มันดีกู๊ดกู๊ดเลยเหรอ เดี๋ยวแนนจะไปเองไปเตรียมของ ใคร
ลองลองลิฟต์
ไปโนทอย ไม่โอ้ไป เนเน่พาไป เก้าหนึ่งหก ทางนี้ลูก
เดี๋ยวเลี้ยวขวา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแนนเลยยัง โอเค
ทำไมไม่โตเร็วเหรอคะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่โตเร็วเหรอคะ
เอาแม่เป็นผู้ใหญ่ไงคะ ใครมาดูแลอากง
มาถึงตอนนี้ทำไมไม่เดินเร็ว
อ๋อเดินเร็วเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมาขายาวไหมคะ
ไม่ใช่หมายถึงตอนนี้แม่แม่ดูเร็วอ่ะ
อ๋อแม่กินนมไง
หนูก็กินนมนะ
กินนมเยอะเปล่า
กินนมเยอะเหมือนกันนะ
จริงหรือเปล่า
แต่ว่าจะเจ้าให้กินนมสามขวดพอ
โอเค กินอะไร กินแอปเปิ้ล พ่ออากง ศิลปะน้อย นักศิลปะน้อย
ยี่สิบสองใช่แล้วยี่สิบสี่
มาให้ดูหน่อย นักศิลปะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ